ในคลิปนี้เราจะมาดูความแตกต่างของ everyday ที่เขียนติดกันกับ everyday ที่เขียนแยกกันนะคะ ว่าใช้ต่างกันยังไง Everyday ที่เขียนติดกันเนี่ยมันจะเป็น adjective ซึ่งแปลว่า daily ordinary นะ ซึ่งเกิดขึ้นทุกวันตามปกติ เช่น smartphones are a part of everyday life for most people. สมาร์ทโฟนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ ส่วน everyday ที่เขียนแยกกันเนี่ย มันจะเป็น adverb หรือว่าคำกริยาวิเศษค่ะ ที่แปลว่า each day ทุกๆวันแต่ละวัน เช่น Juji asked the same question every day. จูจี้ถามคำถามเดิมทุกๆวัน จุดสังเกตก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่ everyday เขาเป็น adjective หรือว่าคำคุณศัพท์เนี่ยคำคุณศัพท์มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ขยายคำนาม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเป็น everyday ที่ติดกันเนี่ย มันจะมีคำนามอยู่ข้างหลังเสมอ ในตัวอย่างก็เป็น everyday life นะคะ หรือเราอาจจะเคยเห็นตามช่อง YouTube เป็น everyday makeup everyday routine อย่างนี้นะคะ คือมันจะมีคำนามที่ต่อหลังเสมอเลย ในกรณีที่เป็น everyday แบบเขียนแยกกันเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นคำวิเศษอะมันไม่ได้ขยายคำนามอยู่แล้ว คำวิเศษเนี่ยมันจะมักขยายอะไร ขยายการกระทำนะ อันนี้เนี่ยเขาก็ขยายการกระทำว่า เนี่ยจู้จี้ถามคำถามเดิมๆทุกๆวันเลย หรืออาจจะเป็น I go to the park นะ ฉันไปสวนสาธารณะ แล้วก็เติมว่าไปบ่อยแค่ไหน ไปทุกวันเลย I go to the park every day นะ หรืออาจจะเปลี่ยนสถานที่จาก park เป็น gym ก็ได้ I go to the gym every day ฉันไปโรงยิมทุกๆวันเลยนะคะ อันนี้จะขยายที่การกระทำ ส่วนอันนี้จะขยายตัวคำนามค่ะ อันนี้ขยายคำนาม ส่วนอันนี้ขยายการกระทำค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจเรื่อง everyday ที่เขียนติดกันกับ everyday ที่เขียนแยกกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ